มาสรุปข้อมูลการเจรจาภาษีสหรัฐล่าสุดนะครับหลังจากทีมไทยแลนด์เปิดการพูดคุยกันไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ข้อมูลจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะครับว่าไทยได้ยื่นข้อเสนอลดภาษี 0% ให้กับสินค้านำเข้าจากสหรัฐมากกว่า 90% ของสินค้าทั้งหมดเพิ่มขึ้นจากของเดิมก็คือ 60% นะครับ พร้อมกับเสนอแผนลดการขาดดุลการค้า 46,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐลงให้ได้ 70% ภายใน 3 ปี ส่วนสินค้าจากสหรัฐก็จะซื้อเพิ่มนะครับก็คือไทยจะซื้อเพิ่มในกลุ่มของพลังงานเครื่องบินโบอิ้งสินค้าเกษตรอย่างข้าวโพดและถั่วเหลือง สังเกตนะครับว่าการซื้อสินค้าเกษตรการลดภาษีนำเข้า 0% การซื้อพลังงานและเครื่องบินมาเป็นข้อเสนอที่คล้ายกับกรณีของเวียดนามหรืออินโดนีเซียนะครับแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันที่รายละเอียดทั้งเรื่องของขนาดหรือจำนวนที่เราต้องซื้อหรือว่าจะลดภาษีให้กับสหรัฐ ถ้ายกตัวเลขที่สหรัฐประกาศว่าได้ลดภาษีต่างตอบแทนให้กับเวียดนามจาก 46 เหลือ 20 ส่วนอินโดนีเซียจาก 32 เหลือ 19 คำถามคือไทยที่ตอนแรกอยู่ตรงกลางของสองชาตินี้นะครับก็คือภาษีต่างตอบแทน 36% ถ้าทำอย่างเขาจะได้ลดภาษีเหลือเท่าไหร่ อันนี้ประเด็นที่ 1 ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของสินค้าสวมสิทธิ์นะครับที่เวียดนามถูกเก็บภาษี 40% ส่วนอินโดนีเซียถูกบวกเพิ่มจากภาษีประเทศต้นทาง แล้วสถานการณ์ของไทยจะเป็นอย่างไร ไปฟัง 2 ประเด็นนี้กันครับ
ท่าทีของทางอเมริกานี้พอใจมากน้อยแค่ไหน
ก็ผมบอกเลยครับบรรยากาศดี
บรรยากาศดี
ครับ
น่าจะได้ rate ต่ำกว่า
เขา
20 ได้ไหมคะ
ก็ เอาอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเราอยู่ในภูมิภาคนี้ผมขอคาดเดาว่าเราน่าจะได้ในอัตราที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ไม่เกิน 20
ไม่เกิน 20
ก็ แปลว่าอย่างนี้ครับ
แต่ตัว
transshipment ด้วยใช่ไหมคะ transshipment ด้วยใช่ไหมคะ
นะ
transshipment เดิมเรา 36
ได้มีการพูดหรือยัง
อ๋อเรื่องเงื่อนไข
แปลว่าจะเป็นเท่าไหร่
transshipment เนี่ยมันเป็นเรื่องอีกขยักหนึ่งนะอีกขยักหนึ่งนะฮะว่าจะต้องคุยว่าเรื่องนี้เราจะดูแลกันอย่างไรครับ
ไอ้โมเดลมันจะเหมือนเวียดนามไหมว่ามีอัตราหนึ่งอีกมีสองอัตรามีสองอัตรา
มีสอง tier อะไรประมาณนี้
ผมเองก็ไม่ทราบว่าเขาตกลงกันยังไงนะครับแต่ว่าในฐานะที่ผมทำงานเนี่ยของซื้อขายเนี่ย มันมีตั้งหลาย หลาย sector นะ ถ้าผมเป็นทางเขาก็น่าจะมีหลายอัตรา
คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าทีมไทยแลนด์ได้เจรจากับผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ USTR เมื่อคืนที่ผ่านมาพร้อมประเมินว่าฝ่ายบริหารของสหรัฐจะได้รับข้อเสนอใหม่ของไทยภายในวันนี้นะครับและอาจจะส่งคำตอบกลับมาก่อน 1 สิงหาคม ย้ำว่าการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเข้ามามากขึ้นนั่นหมายความว่าไทยก็ต้องเพิ่มการผลิตเพื่อส่งออกมากขึ้นเพื่อทำให้เศรษฐกิจขยายตัว สำหรับสินค้าเกษตรและ SME รัฐบาลก็จะปกป้องและยกระดับให้แข่งขันได้ครับ
เราจะต้องเปิดแนวรุกว่าขนาดเศรษฐกิจเราต้องใหญ่ขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อซื้อเพิ่มก็ต้องขายเพิ่มที่อื่นทั่วโลกให้ได้ นะครับเพราะนั้นมันจะต้องทำควบคู่กันไปข้อที่2ก็คือ สินค้าที่เราเปิดมูลค่าไม่มากนะครับแต่ว่าในเชิงของเกษตรกรรมนะครับและอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ supply chain SME เนี่ยนะครับยังยืนบนหลักการที่ผมพูดเสมอ นะครับที่ว่าสินค้าเหล่านี้เราจะต้องดูแลก่อน นะครับเราดูแลก่อนทั้งสองสายแล้วก็ พร้อมกันนั้นเมื่อดูแลแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนแล้วก็จะมาเสริมสร้าง ประสิทธิภาพจากนี้ไปอย่างเร่งด่วนผมคิดว่าเราเข้าเป้าได้ดีที่สุดและผมก็ยืนยันว่าเป้าทั้งสองส่วนนี้นะครับเราไม่ได้เป็นเป้าที่เราจะต้องฝืนใจตัวเอง เป็นเป้าที่เรียกว่าเท่ากับว่าเราจะต้องยอมรับว่าเราจะต้องเปิดให้กว้างแล้วก็เข้าไปยืนในจุดที่เราจะทำก็คือยังอยากจะใช้คำว่าเป็นวินวินของประเทศอยู่ครับ